สวัสดีครับ Yongchai Channel นะครับ อ่าวันนี้เรามาอยู่กับเคสนะครับ เคสของ UAG เนาะ อันนี้ฮะ ก็อันนี้เป็นรุ่น อ่ารุ่น Monarch Series นะฮะ ก็เดี๋ยวเรา มาดูข้างในกันเลย อันนี้ผมซื้อมาจากอ่าเว็บไซต์นะ สี่สองห้า degree นะฮะ อันนี้ก็ผมได้มาในราคานี้ นี่ ในราคาเท่านี้นี่นี่นี่เก้าร้อยสิบหกบาทเนาะ เพราะว่ามันมันเป็นมันเป็นตัวรุ่นเก่าแล้วไง รุ่น สิบสาม Pro เนาะ รุ่นเก่าแล้ว แล้วก็ผมใช้เหมือนกับว่าเป็นเป็นส่วนลดเป็นคีย์เป็นอะไรประมาณนี้เขาให้กรอกนะ ผมก็กรอกไปมันก็ลดต่อไปได้อีกจริงๆมันพันหน่อยๆนะมันลดต่อได้อีกสองร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าโอเคได้มาในราคาดี ครับผม แล้วในกล่องก็จะมามีใบเสร็จมาให้ แล้วก็มีส่วนลดมาให้เพิ่มอีก คือถ้าเราถ้าเราซื้อของเขาอีกก็จะมีส่วนลดต่อไปอีก อ่าโอเคมาเข้าเรื่องกันเลย เดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันเลยว่าวัสดุนี้เป็นยังไงนะแกะออกมาแล้วครับผมก็ด้านหลังนะเดี๋ยวเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ ก็เป็นลาย Kevlar อย่างนี้นะฮะ อ่าก็เป็นพลาสติกดูแข็งดีแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบามาก มาดูรอบๆดูด้านบน ด้านข้าง โอเค ดูข้างในนะฮะข้างในก็เป็นอย่างนี้ ข้างในก็เป็นพลาสติกแข็งๆนะฮะนี้ ดูขอบตรงมุมๆนะ ก็เป็นอย่างนี้ โอเค นี่ดูด้านหลัง โอเคเบาครับเบาเบาก็ อันนี้กันกระแทกได้ถึงหกเมตรเลยนะดูนี่นะ เนี่ยยี่สิบฟุตหกเมตรเนี่ยฮะเนี่ยฮะ drop protection เนาะ ก็หกเมตรนี่ก็ประมาณสองชั้นนะครับตึกสองชั้นเนาะ อันนี้ดูด้านหลังเนี่ย อันนี้ของแท้เลยนะของแท้ ครับผมก็มีเท่านี้นะฮะก็สำหรับเพื่อนๆสนใจก็จัดได้เลยฮะราคาจับต้องได้นะฮะราคามันลงมาแล้ว ก็เป็นรุ่นเก่าแล้วก็ไม่แพงแล้วก็จัดได้เลยนะฮะ ก็จบที่ราคาเก้าร้อยสิบหกบาทเนาะ โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ